โยมเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเราถึงวิ่งตามชื่อเสียงเงินทองกันนัก เณรเองก็เคยสงสัย เมื่อก่อนเณรก็เคยเป็นเด็กวัดธรรมดาธรรมดา ช่วยหลวงพ่อกวาดลานวัด เก็บใบไม้แห้งไปวันๆ แต่พอดีว่ามีคลิปที่เณรถ่ายเล่นๆ ถูกแชร์ออกไป กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ยอดติดตามพุ่งกระฉูด จนเณรกลายเป็นเณรชื่อดังไปเลย ตอนนั้นชีวิตเปลี่ยนไปมาก มีคนเข้ามาขอถ่ายรูป ขอสัมภาษณ์ ได้ไปออกรายการต่างๆ ได้ของใช้ดีๆ เยอะแยะมากมาย โอ้โห ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองนี่แหละคือคนที่โชคดีที่สุดในโลก แต่ความสุขแบบนั้นมันอยู่ได้ไม่นานหรอกโยม เพราะว่ายิ่งมีคนเข้ามาเยอะ เณรก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องรักษาภาพลักษณ์ ต้องคอยระวังคำพูด การกระทำ กลัวว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดไป คนจะผิดหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีโยมคนหนึ่งเข้ามาขอพร เณรก็ให้พรไปตามปกติ แต่โยมคนนั้นกลับมองหน้าเณรแล้วถามว่า เณรมีความสุขจริงๆเหรอ คำถามนั้นมันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเณรเลยโยม เพราะตอนนั้นเณรเพิ่งรู้ตัวว่าที่ผ่านมาเณรไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงเลย เณรแค่มีความสุขที่ได้เป็นเณรชื่อดัง ไม่ใช่ความสุขที่ได้เป็นเณรจริงๆ เณรตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม กลับมากวาดลานวัด กลับมานั่งสมาธิ กลับมาฟังธรรมจากหลวงพ่อ เพราะเณรเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียงเงินทอง แต่อยู่ที่การได้ทำสิ่งที่เรารัก ได้อยู่กับปัจจุบัน และได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่างหาก การเป็นคนดังอาจจะทำให้เรามีโอกาสมากมาย แต่การเป็นคนธรรมดาทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงได้มากกว่า ธรรมะสวัสดีโยม แล้วโยมล่ะ คิดว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเณรน้อยสอนใจด้วยนะครับ ธรรมะสวัสดีโยม